ฮะซึ่งทนายที่ไปร้องเนี่ยนะครับก็เป็นทนายรุ่นพี่ของทางทนายเจเองนะครับเป็นทนาย รุ่นพี่ที่รามคำแหงนะครับแล้วก็ทนายเจเนี่ยนะฮะก็เป็นหนึ่งในคณะทำงานด้วยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะไม่ได้เป็นในส่วนของทนายของเสี่ยโป้ในทางคดีนี้นะ ไปติดสอยห้อยตามแล้วก็ช่วยประสานงานเรื่องของการแถลงข่าวเฉยๆนะอ่ะหลายคนก็ สงสัยนะฮะเห็นหน้าค่าตาหรือบางทีก็ฟังคลิปมาตั้งแต่เมื่อวานนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยคิดว่านักข่าวไปกันเยอะมากน่าจะออกทุกช่องเลยนะฮะแน่นอนครับว่าหลังจากที่ข่าวออกไปแล้วเนี่ยผมเนี่ยทำใจอยู่แล้วฮะว่ากระแสทัวร์เนี่ยน่าจะลงแน่นอนนะฮะไม่ว่าจะเป็นทนายวิทูลนะฮะแล้วก็ทางทนายเจด้วยกันนะฮะแล้วก็มีน้องอีกคนนึงนะฮะที่ยืนอยู่ใกล้ๆนะครับที่ยืนสูงๆเนี่ยใส่สูทดำเนี่ยอันนั้นทนายเจนะฮะผูกเนคไทสีเขียวนะฮะ ก็เห็นหน้าค่าตากันไปนะฮะหลังจากที่ห่างหายจากหน้าจอทีวีนะปกติมาจัดออนไลน์ทาง TikTok นะฮะแล้วก็ลงทางช่องทางของตัวเองอย่างเดียวเลยนะจะไม่ค่อยได้โผล่หน้าสื่อเท่าไหร่นะครับแต่ว่าได้รับการติดต่อมาจากทางทนายวิทูลนะฮะทนายอ๋องนะฮะเป็นรุ่นพี่นะครับว่าให้ช่วยนะในการดีลกับทางนักข่าวหน่อยนะครับเพราะว่ามีเคสที่จะอยากมาร้องเรียนกับทางกระทรวงยุติธรรมนะตอนแรกจริงๆคุยกันไว้ว่าจะไปร้องที่กรรมาธิการกฎหมายด้วยนะครับและก็สิทธิมนุษยชนนะครับ ประเด็นนี้แหละนะฮะหลายๆคนเนี่ยนะฮะอาจจะทัวร์ลงอันนี้ผมเข้าใจนะฮะเพราะว่า ทางผิดถูกอะไรยังไงก็ว่ากันไปตามกระบวนการกฎหมายนะครับแต่อย่าลืมว่าตราบใดที่กฎหมายที่ ที่ศาลเนี่ยนะฮะยังไม่สั่งลงโทษตามกฎหมายเนี่ยเขายังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ตามรัฐธรรมนูญอยู่นะครับจนกว่าที่คดีจะถึงที่สุดนะครับ แม้ว่านะฮะสังคมเนี่ยจะมองไปส่วนใหญ่จะมองไปในส่วนทิศทางที่ว่าเอ้ยไปช่วยคนผิดทำไมไปช่วยทางเสี่ยโป้ทำไมแต่อย่าลืมว่า เขาก็เป็น มนุษย์คนหนึ่งนะครับมีสิทธิ์ที่จะได้รับความยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานนะครับ นักกฎหมายเนี่ยเวลามองเนี่ยนะครับจะเอาแต่สะใจอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องดูว่าข้อหานะฮะที่เสี่ยโป้โดนเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการพนันนะฮะแล้วก็เรื่องอื่นๆที่ไม่ได้ร้ายแรงถึงขนาดที่จะต้องจ้องเอาชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลักเรื่องของตาต่อตาฟันต่อฟันเนี่ย การที่เขาจะถูกทำร้ายในคุกหรือถูกพยายามที่จะลอบทำร้ายเนี่ยอันนี้เนี่ยมันรุนแรงเกินไปนะฮะโอเคแหละนะฮะไม่ว่าเบื้องหลังจะเป็นอย่างไรนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่ร้องไปนะครับ ผ่านทาง ผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับก็จะมีอยู่ สองสาม ประเด็นด้วยกันหนึ่งก็คือประเด็นเรื่องของการที่ลอบทำร้ายนะฮะเพราะว่าตัดจบแค่ ผู้ที่ลงมือทำนะก็เอาไปดำเนินคดีต่อแต่ไม่ได้มีการขยายความนะฮะผลของการสอบสวนนะครับว่ามีใครที่ ร่วม สมรู้ร่วมคิดหรือเปล่านะฮะมีการปล่อยปละละเลยให้เอาอาวุธนะ ที่เป็นกรรไกรนะยาวเนี่ยนะฮะ เอามาจากไหนนะครับแล้วก็เข้าไปได้อย่างไรมีผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยไม่ได้อยู่แดนเดียวกับเสี่ยโป้นะถ้าใครที่ได้ฟังข่าวนะอยู่แดนอื่นด้วยซ้ำนะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับเขาก็เป็นนักโทษเด็ดขาดนะฮะเพราะฉะนั้นมีการขังรวมระหว่างนักโทษเด็ดขาดแล้วก็นักนักโทษที่อยู่ระหว่างพิจารณาคดีอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นโจทย์ที่ทาง กรมราชทัณฑ์นะครับต้องไปคิดนะฮะว่าจะเอายังไงต่อนะครับ ส่วนประการต่อมาเนี่ยนะครับก็เรื่องของการเลือกปฏิบัติสองมาตรฐานนะ ที่เอาทั้งฝ่ายของนักโทษเด็ดขาดแล้วก็นักโทษที่อยู่ในระหว่างพิจารณาคดีไปรวมกันนะแล้วก็เรื่องของหลายๆเรื่องนะฮะสุขอนามัยเอ่ยนะฮะอันนี้ก็เป็นหัวข้อที่จะดำเนินการร้องเรียนเหมือนกันนะครับ คือถามว่า อันนี้วันนี้ที่ออกมาพูดเนี่ยนะครับที่ทางทนายวิทูลที่เป็นรุ่นพี่ผมเนี่ยนะฮะรุ่นพี่ของทางทนายเจออกมาพูดเนี่ย ไม่ใช่แค่ทางเสี่ยโป้คนเดียวนะครับ มีนักโทษที่อยู่ในระหว่างพิจารณาคดีที่ไปขังรวมกับนักโทษเด็ดขาดเนี่ยสมมติว่าแดนสิบเนี่ยนะครับมีอยู่สองร้อยคนนักโทษเด็ดขาดเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคนนะฮะนักโทษ ที่อยู่ระหว่างพิจารณาคดีอีกสามสิบคนเนี่ยไอ้สามสิบคนเนี้ย ควรจะต้องไปคลุกคลีหรือว่าถูกนักโทษเด็ดขาดเนี่ยนะฮะ มารุมทำร้ายมารุมนะกระทำชำเราหรือไม่นะครับเออมันขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนของเขาหรือเปล่านะเขายังไม่ถูกศาลตัดสินถึงที่สุดนะครับว่าเป็นคนผิดบางคนหนึ่งในนั้นเนี่ยศาลอาจจะยกฟ้องก็ได้นะฮะใครจะไปรู้นะหรืออาจจะลงโทษสถานเบาก็ได้นะ อืมนะ เวลาเราวิจารณ์อะไรเนี่ยเราต้องมองในส่วนของความเป็นจริงเอาหัวใจเราลงไปใส่นะเพราะถ้าอย่าลืมว่าถ้าหากว่าไม่มีทนายของฝ่ายจำเลยเลยเนี่ยนะครับฝ่ายภาครัฐเนี่ยตำรวจอัยการยัดข้อหามารุนแรง มันก็ไม่มีใครสู้คดีให้คุณหรอกครับนะคุณจะไปเรียกร้องความยุติธรรมเอาที่ไหนอะครับเวลาโดนเนี่ยทุกคนอยากจะได้รับความยุติธรรม กันทั้งนั้นแหละครับนะเออนะฮะที่ผมอยากจะสื่อเนี่ยผมไม่ได้ทำเวลารับรับคดีจากทางจำเลยมาเนี่ยไม่ได้ทำให้ดำเนี่ยกลายเป็นขาวมันทำไม่ได้ครับ มันไม่ใช่แค่ทนายอย่างเดียวแล้วมันจะทำให้กลับดำเป็นขาวได้การกลับดำเป็นขาวไม่ได้เกิดจากทนายอย่างเดียวมันมีหลายกระบวนการหลายองค์ประกอบเนี่ย เจ็ดแปดอย่างเลยนะเออนะ ทนายเป็นแค่ส่วนหนึ่งครับ นะเพราะฉะนั้นทนายอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ทำให้กลับดำเป็นขาวแต่จะทำให้จำเลย นะเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมมากขึ้นนะครับอันนี้ก็อยากจะให้เข้าใจวิถีการทำงานของทางทนายนะครับว่าเฮ้ยทำไมทางทนายเจไปทำงานให้กับทาง ทางจำเลยนะไปทำว่าความให้กับทางคนผิดนะอันนี้ก็ต้อง ขอให้ทำความเข้าใจด้วยนะครับผมเพราะว่าเวลา ทำงานแล้วเนี่ยนะฮะก็มีทั้งโจทก์ทั้งจำเลยนะครับมีทั้งเจ้าหนี้ทั้งลูกหนี้นะ เราก็ดูเป็นเคส by เคสไปนะครับผมนะเอาละนะฮะถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ